ดูดำเขานะครับ ก็2 นิ้วครับ แล้วก็ดูความแกร่งนะครับนี่ไม่ถึงขนาดหนามากแต่ก็ใช้งานได้นะครับนี่ นะครับนี่เราก็จะตัดลำไปนอกเหนือจาก แต่งแล้วเราก็จะเอาลำไปใช้ประโยชน์แหละครับทำข้อ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับกอไผ่นางฟ้า หรือบางคนเรียกนางฟ้าสีหมอกตัวเดียวกันนะครับ เรียกสั้นๆว่าไผ่นางฟ้า ตัวนี้ชื่อวิทย์ก็คือ Dendrocalamus minor amoenus นะครับ หรือว่าชื่อ common name คือ Angel mist bamboo บางคนเรียกไผ่ผีคือ Ghost bamboo แปลกๆนะ บางคนเขาเรียก Ghost bamboo อันนี้ก็มี นี่จะให้ดูครับนี่กอนี้น่าจะอยู่ที่ 8-9 ปี 10 ปีเนาะเนี่ยประมาณนะ แต่พอมันแก่แล้วมันก็ไม่สวยนี่ลำแก่ๆอย่างนี้ไม่สวยครับ นี่ได้พันธุ์มาจาก ทางนู่นเลยครับ พามโค ฟลอริดานานแล้ว 10 ปีแล้วมั้งพามโคนะครับ แล้วก็มันก็ไปได้มาอีกหลายแหล่งก็คือยังกับของมิสเตอร์ดีเตอร์เขาก็มีอยู่นะครับ ทีนี้มันแก่ดูลำที่จะสวยคือลำอย่างนี้ครับ มันมีเอกลักษณ์ของเขาคือมีนวลมี bloom เนี่ยเห็นไหมครับนี่แล้วมีสีเหลืองซีดๆยิ่งถ้าเป็นหน่อใหม่จะสวยมากเลยนะครับ อันนี้ลำเนี่ยถ้ามันโตเต็มที่นะ ประมาณเกือบ3 นิ้วเหมือนกันนะ อันนี้ของเรานี่ก็ ไม่ถึงขนาดลำใหญ่มากมายนะครับ อันนี้ใช้ประโยชน์คืออะไรประดับเป็นหลักนะครับ แต่ลำหนานะครับใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ลุงก็กำลังจะแต่งมัน ลำแก่ๆคือเหมือนคนแก่เนาะไม่น่าดูเลย ไม่งดไม่งามครับนี่ ดูหนอของเขา มาดูหนอนะครับอันนี้หนอยังไม่ยืดเต็มที่แต่หนอเขาก็สวยงามทรงสวยงามครับนี่หนอดกตัวนี้นะครับ Angel mist bamboo ไผ่นางฟ้านะครับ ก็ต้องแต่งมันเหมือนกัน ดูนี่ลำสวยหนา นะครับหนาใครจะเอาไปใช้ประโยชน์เรื่องของลำก็พอไหว เพราะบางทีเราปลูกไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยเกิดอยากจะใช้ประโยชน์ลำก็พอไหว แต่หน่อลูกไม่เคยกินแต่ดูลักษณะหน่อแล้วก็น่าจะกินได้นะไผ่ประดับเป็นหลัก นี่กำลังจะเอาอันนี้ออก มีมีดไหมเอ่ย ถ้าไหนไม่สวยแล้วก็แต่งออกครับ อันนี้ใช้มีด 3B มีด 3B คุณภาพดี สีมันจะแก่แล้วนะครับนี่เก่าๆมาสีมันก็แก่แก่คร่ำคร่าเลยครับนี่เหลืองซีดๆดูลำนี่ใหม่ค่อนข้างใหม่ แต่ยิ่งออกใหม่ยิ่งสวยนะครับ เราก็ดึงออกไป ดูดำเขานะครับ ก็2 นิ้วครับ แล้วก็ดูความแกร่งนะครับนี่ไม่ถึงขนาดหนามากแต่ก็ใช้งานได้นะครับนี่ นะครับนี่เราก็จะตัดลำไปนอกเหนือจาก แต่งแล้วเราก็จะเอาลำไปใช้ประโยชน์แหละครับทำคอกทำอะไรกันต้นไม้ล้มนะครับนี่หนาพอสมควร นี่ครับ ไม่ได้เจ็บหลังนี่คือตรงๆนะหนาดี หนาดี กิ่งที่มันค้างไว้ครับก็ขยายพันธุ์ลุงชอบขยายพันธุ์ในการตอนอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายครับ มีขนาดมีเส้น2 เส้นก็ติดนะครับแล้วก็ขุดเง่า ตอนนี้โอ้โหทำแม่พันธุ์ไว้เยอะแยะเลย ราคาก็จับต้องได้แล้วง่ายๆสมัยก่อนเล่นกัน 2,000 นั่น 1,000 นั่นเดี๋ยวนี้ก็หลักร้อยแล้วครับปลูกได้เลยสวย นะครับ ไผ่นางฟ้าครับหรือนางฟ้าสีหมอก ขอบพระคุณในการติดตามครับเป็นไผ่ประดับครับ นี่ แทงออก อันนี้ตัดหรือยัง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ